เอาไปให้หมอที่กรุงเทพแต่แม่ไม่มีเงินจะไปจ้ะ
อืม ไออาการของน้องนี่มันยังไงแม่
เริ่มแรกเลยน้องตีนมือชาหมดซีกหนึ่งจ้ะ
อืม
แล้วคราวนี้แกก็เดินลากเท้าจนเป็นแผล
อืม
แม่ก็เลยพาไปโรงพยาบาลที่อ่ากำแพง แล้วไปเขาก็ไม่ให้กลับเขาพอตรวจแล้ว น้องมีอาการที่ปวดหัวหนักเหมือนกับว่าให้โดนน้ำเกลือโดนอะไรเข้าไปแล้วมันเกิดอาการบวมขึ้น
อืม
ทีนี้น้องนอนได้คืนหนึ่งคืนที่สองก็หมอให้เข้าห้องผ่าตัดเลยจ้ะด่วนเลย
อืม
พอผ่าออกมาก็ก้อนโตมากเลย เท่ากับห้าเซน
อืม อันนี้คือผ่าครั้งแรกใช่ไหม
ค่ะ ผ่าครั้งแรก แล้วคราวนี้พอน้องออกมา ก็รอให้ฟังผลวันที่ยี่สิบสามเมษา
อืม
พอไปฟังผลหมอบอกว่าน้องเป็นมะเร็งเนื้อร้ายในสมอง
อืม
แต่ว่าแม่ก็อยากรักษา
อืม
อยากให้ลูกหายอะจ้ะ
อืม แต่ว่าเงินไม่มีนะ
จ้ะ แล้ว
ทุกวันนี้อาชีพทำอะไรครับ
รับจ้างวันละสามร้อยจ้ะ บางครั้งก็มีงาน
อืม
บางครั้งก็ไม่มีงานจ้ะ
อืม
แต่หมอก็บอกว่ามีโอกาสที่น้องจะหายสูง แต่ต้องได้รับการรักษา
เวลาเวลาน้องไปโรงเรียนนี่ให้เงินยังไงแม่
วันละสิบบาทจ้ะ เพราะว่าแม่ทำงานแค่วันละสามร้อย
อืมแล้ว
บางครั้งแม่ก็ได้ทำ บางครั้งแม่ก็ไม่มีงานทำ
อืม
ก็คือมีก็กิน ไม่มีก็กินค่ะ
อืม
อยู่กันตามประสา
อืม
นี่น้อง มีตังบางทีให้น้อง เดินนะ เอาจับสายสั้น หม้ออะไรจับเรีย ให้น้องช่วยถือ เอาพี่ถืออันนี้
ได้เดี๋ยวผมชื่อไว้ครับ จ้าจ้า
ไม่มีอะไร
เชิญชมเลยนะตรงนี้
บ้านยี่ห้าหมู่หก
เป็นจุฬาเลยนี่นั่นนะ
สรุปแล้วตัวนี้เป็นคือตัวอย่างที่ส่งไปโรงพยาบาลใช่ไหม
จ้ะอันนี้คือผลของการที่ตรวจออกมาแล้วว่าเป็นเนื้อมะเร็งเนื้อร้ายจ้ะ
เราก็ต้องไปเอาไปกรุงเทพด้วย
จ้ะต้องเอาไปด้วย เพราะว่าต้องเอาตัวนี้ไปให้หมอใหญ่ที่นั่นเลยอายุแล้วเขาจะเอามาทิ้งจ้ะ
เป็นข้าวกล่องเป็นอะไรเงี้ย
เป็นขนมเป็นอะไรทุกอย่าง
เป็นแบบ
เลย feel นี้เลยนะทุกอย่างอะเนาะ
ใช่เราทำทุกวิธีทางเพื่อเราอยากให้ลูกเรามีชีวิตรอด ถึงเขาจะไม่เหมือนคนอื่นไม่สมประกอบก็ไม่เป็นไรขอให้ได้อยู่กับแม่ให้มีเงินพอได้รักษาลูก
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งแม่เนี่ยเคยคิดที่จะไปเซเว่นเพื่อที่จะไปขอขออะไรฮะขอกับข้าวเขาด้วยไง
คือเราอยากไปเก็บของที่เขาเอาออกมาทิ้งของหมดอายุอย่างเงี้ยจ้ะเอามากินเพื่อประทังชีวิตของเราให้อยู่
บ้านไม่มี
ดูแลลูกไม่มีจ้ะ
ไม่มีเงิน
จ้ะ บางครั้งรับจ้างวันละสามร้อยบางทีก็มีเงินบางทีก็ไม่มีงานให้เราทำอย่างเงี้ยคือก็อดมื้อกินมื้อมีอะไรก็กิน
อืม
กินให้ลูกอิ่มถ้าเหลือจากลูกกินก็คือเรากินถึงไม่เหลือก็ไม่เป็นไรแม่คนนี้กินน้ำได้อดได้
อืม อะไร อะไรนะ น้องน้ำตาไหล
ทุกวันนี้นอนก็คิด ผ่าออกมามีก้อนเนื้อข้างในเลยจ้ะ
อ๋อเราออกไปเลยนะ
จ้ะ
ไปร้านค้าง
อืม
นะไม่ต้องอะไรแล้วไม่ต้องร้องผมร้องไห้นะลูกนะ ไม่ต้องร้องไห้เดี๋ยวก็สบายลูกเดี๋ยวก็สบายแล้วเดี๋ยวก็หาย เนาะเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็สบายแล้ว ดูตาลูกดูตา
ผอมแล้วก็เหลืองดำจ้ะ
อืม
ตอนที่ผ่าน้องก็เสียหนูก็ เขาให้ทำแค่วันละครึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่จะไปขอขอเศษข้าวอะไรที่ยังไง
จ้ะหนูกะว่า ที่มาที่ไปของน้องก็คือน้องเนี่ยเป็นโรคร้ายแต่แม่ไม่รู้จะทำยังไงที่จะดิ้นรนหาเงินรักษาลูก กู้หนี้ยืมสินก็ไม่รู้จะไปกู้ที่ไหนเพราะไม่มีใครเขาให้เราหรอกจ้ะ
แล้วหมอเขาบอกว่าเป็นอะไรแม่แม่
เป็นมะเร็งเนื้อร้ายในสมองจ้ะ แต่เราเขาจะส่งตัวแต่เราไม่มีเงินที่จะพาลูกไป
แล้วหมอเขาบอกไหมว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน
หมอบอกว่าในเคสของน้องถ้า น้องได้รับการรักษาน้องก็จะอยู่ได้ถึงหนึ่งปี แต่ถ้าเกิดว่าน้องมีโอกาสจริงๆก็คือน้องรอดเพราะตอนนี้น้องเป็นเบื้องต้น แต่แม่ไม่มีเงินที่จะพาลูกไปตอนเนี้ย
อืม มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณแม่เนี่ยคิดที่จะไปตามร้านสะดวกซื้อ ไปไปทำไมฮะที่คิดจะไปเนี่ย
จ้ะ แม่ไปหาเก็บของหมดอายุ
อืม
มาให้ลูกกินจ้ะ
อืม
ทำ ทำทุกอย่างได้จ้ะ
แสดงว่าที่บ้านไม่มีข้าวสารไม่มีกับข้าวอะไรเลย
จ้ะ คือมันไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆจ้ะ
อืมรายได้ทุกวันนี้ยังไงครับมีอะไรบ้าง
วันละสามร้อยถ้ามีงานทำ ก็ได้วันละสามร้อยแต่ถ้าไม่มีงานทำเราก็อดมื้อกินมื้อเราก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้จ้ะ
หมายความว่าเขามาว่าจ้างเราไปทำ
จ้ะ
เอ่อเช่นว่าไปขุดมันบ้างอะไรบ้างงั้นป่ะ
ขุดมันดายหญ้าใส่ปุ๋ยทำทุกอย่างจ้ะ
อืมแล้วแล้วแม่แบ่งให้ลูกไปโรงเรียนยังไงทั้งสามคน
อืม
ลูกไปโรงเรียนก็วันละสิบบาทต่อคน
อืม
ที่เหลือก็ต้องมาเป็นค่าใช้จ่ายแบ่งเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าข้าว
อืม อืม
ค่าอยู่ค่ากินทุกอย่างจ้ะ
อืม
แต่ถ้ามันไม่มีงานเลยเราก็ไม่มีเงินใช้เหมือนกันจ้ะ
อืม
แล้วบ้านนี่ใครให้อยู่ให้อาศัย
บ้านพระเจ้าอยู่หัวเป็นคนให้งบสร้างจ้ะแล้วที่ก็เป็นของผู้ใหญ่นิด
อืม
ที่เขาบริจาคให้จ้ะ
ก็เป็นบ้านหลวงอะ
จ้ะเป็นบ้านหลวงทุกวันนี้ที่ได้อาศัยกันอยู่ทุกวันนี้จ้ะ
อืมอยากจะบอกอะไรกับอ่าสังคมที่ดูข่าวนี้อยู่ครับอยากขอความช่วยเหลืออะไรกับ
อยากขอความช่วยเหลือช่วยให้น้องมีเงินไปรักษาตัวด้วย แม่ไม่รู้ว่าแม่จะทำยังไง อยากให้ลูกอยู่กับแม่
พอรู้ว่าหมอ
แม่
พอรู้ว่าหมอบอกว่าลูกน่าจะอยู่ไม่ถึงปีนี่แม่รู้สึกยังไง
แม่คิดทุกวัน แม่คิดขอให้มีใครเขาได้เข้ามาช่วย
อืม
ช่วยให้ลูกของแม่รอดด้วย
แล้วหมอก็บอกว่ามีโอกาสรอดใช่ไหม
ใช่จ้ะหมอบอกว่าน้องมีโอกาสรอดแต่แม่ไม่มีเงินที่จะพาน้องไป
อืม